สวัสดีครับ อ่ะ วันนี้นะครับ ผม อันนี้คืออะไร คืออะไรแม่
มังคุด
อันนี้คือมังคุดราคาเท่าไหร่เนี่ย
ห้าสิบ
ห้าสิบบาทนะ และนี้โลห้าสิบบาทเลยนะ เออ ซื้อมาจากกรุงเทพนะเนี่ย นะ เป็นไงอร่อยไหมฮะแม่ อร่อยปะ
อืม
อ่ะ นี่ นะครับ นี่มันต้องใช้อะไรแคะนะ มันต้องใช้อะไรแคะนะ เนี่ยครับ เนี่ยมัน มันหลุดเลยนะเนี่ย มันหลุดนะ <laughs> มันหลุด <laughs> มันหลุดเลยนะครับ โอเคนะ โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ยมดขึ้น มดขึ้น มดขึ้นนะแม่ นะ ทำไมมีมดด้วยอ่ะแม่ ฮะแม่
มันหวาน
มันหวานเหรอ โอ้โห อร่อยทีเดียวเนาะ อร่อยมาก หมามาขอกินนะเนี่ย ดูดิ หมามาขอกินนะ มาเลียมือให้ผมด้วย นะ <laughs> โอเค นะ ก็ประมาณเพียงเท่านี้ โอเคครับ ไปแล้วครับ